ตอนที่ 301 ผู้อาวุโสคนใหม่หลัวเฟิง หลัวเฟิงบังคับเรือแห่งโลกใต้พิภพแห่งความว่างเปล่า ไม่กล้าที่ผ่อนคลายเลย แม้แต่น้อย และทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเขาในการควบคุมเรือ ในเมืองอยู่หลานมีสมบัติลับระดับเรือบินอยู่มากมาย แต่หลัวเฟิงเลือกเรือแห่งโลกใต้พิภพแห่งความว่างเปล่า เพราะรูปแบบลับของเรือลำนี้ลึกลับอย่างล้ำลึก และคล้ายคลึงกับเส้นทางของดวงตาแห่งชีวิตและความตาย วัสดุสำหรับการปรับปรุงเรือลำนี้มาจากสิ่งมีชีวิตหุ่นยนต์ระดับต่ำหลายประเภทจากสายเลือดแห่งความว่างเปล่า ทำให้เรือผสานเข้ากับความว่างเปล่าได้อย่างไม่มีที่เปรียบ ด้วยดวงตาแห่งโลกใต้พิภพของเรือ เราสามารถรับรู้โครงสร้างของสวรรค์และความว่างเปล่าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หลัวเฟิงบังคับเรือบินนำทางผ่านความว่างเปล่าอย่างคล่องแคล่ว ซึ่งวิธีการทั่วไปไม่สามารถติดตามการมีอยู่ของมันได้ ผู้สร้างเรือบินลำนี้ได้ไปถึงระดับครึ่งหุนหยวนทั้งในเส้นทางชีวิตและการทำลายล้าง ซึ่งเป็นขอบเขตที่สูงกว่าหลัวเฟิงในปัจจุบันมาก แม้จะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว หลัวเฟิงก็สามารถใช้ความสามารถของเรือบินลำนี้ได้เพียง 50-60% เท่านั้น เฮ้อ ขณะที่หลัวเฟิงสำรวจบริเวณโดยรอบ เขาก็รีบเร่งไปโดยไม่ลังเล พวกเราบินออกจากพื้นที่ล่าเก่าแก่ไปหมดแล้ว หลัวเฟิงยังไม่กล้าผ่อนปรนกังวลว่าจ่าฝูงกีบเท้าป่าดั้งเดิมยังคงติดตามเขาอยู่ ดังนั้นเขาจึงบินไปเป็นเวลานานจนกระทั่งเขาออกจากพื้นที่ล่าตามแบบแผนไปหมดแล้ว ก่อนที่จะผ่อนคลาย เรือแห่งโลกใต้พิภพแห่งความว่างเปล่า ระงับความผันผวนของออร่าทั้งหมด ทรงพลังยิ่งกว่าเทคนิคของข้าในการปกปิดออร่าแห่งชีวิตเสียอีก หลัวเฟิงเผยรอยยิ้ม ผู้นำกีบเท้าป่าหุนหยวนนั้นทรงพลังมาก ข้าไม่สามารถต่อสู้กับมันได้ ถ้ามันมองเห็นวิธีลับการตายปลอมๆของข้าอวตารตัวนี้ คงตายไปหมด แล้วสูญเสียหัวใจอมตะและโลกฝ่ามือไป หลัวเฟิงคิดในใจ การสูญเสียสมบัติทั้งสองชิ้นนี้ ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มาก หลัวเฟิงมั่นใจสุดๆ หลังจากฝึกฝนร่างกายทะเลโลหิต อมตะจนชำนาญแล้ว แม้แต่ในหมู่ผู้อาวุโสก็ยังถือว่าเป็นเทคนิคลับที่น่าเกรงขาม และด้วยสมบัติลับสองชิ้น หลัวเฟิงรู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะหลบหนีจากสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่สมบูรณ์แบบของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาจึงกล้าลองเข้าไปในพื้นที่ล่าเก่าแก่ แต่กลับพบกับ ผู้นำกีบเท้าป่าหุ่นหยวน ผู้นำกีบเท้าป่าหุ่นหยวนไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ หลัวเฟิงคิดว่าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ มีสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่เรียกว่าระดับขีดจำกัดสูงสุด เมื่อเผชิญกับระดับขีดจำกัดสูงสุด ข้ากลัวว่าจะไม่มีโอกาสต่อต้านและจะถูกกำจัดทันที แหล่งที่มาของวัตถุดิบสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับขีดจำกัดสูงสุดมักมาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ท้ายที่สุดแล้วในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดระดับขีดจำกัดสูงสุดนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่แปลกประหลาดทรงพลังและแม้แต่หายากพิเศษทุกประเภทถูกวางไว้ที่นั่น พวกเขาเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งที่สุดที่คัดเลือกมาจากโลกนับไม่ถ้วน อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับสมบูรณ์แบบของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากมากไม่ต้องพูดถึงระดับขีดจำกัดสูงสุดนั่นเป็นเพียงตำนานข้าคิดว่าข้าระวังตัวพอแล้วแต่ข้ายังคงประเมินความอันตรายนี้ต่ำไป หลัวเฟิงคิดคราวนี้เมื่อกลับไปที่เมืองอยู่หลานข้าต้องใช้ของที่ปล้นมาจากสงครามเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อเพิ่มพลังของข้าให้ครอบคลุมจากนั้นหลัวเฟิงคิดและปลดปล่อยจักรพรรดิชิงออกมา หลังจากออกมาตี้ชิงเห็นหลัวเฟิงก็ผ่อนคลายลงและหัวเราะท่านหลัวเฟิงเมื่อกี้ข้ากังวลมากกลัวว่าท่านจะถูกจ่าฝูงกีบเท้าป่าหุ่นหยวนฆ่าตายซะแล้วเมื่อเผชิญหน้ากับจ่าฝูงกีบเท้าป่าหุ่นหยวน ไม่มีทางสู้ได้เลยหลัวเฟิงส่ายหัวข้าทำได้แค่ลองทุกวิถีทางเพื่อหลบหนีข้าแทบจะหนีรอดมาได้ด้วยการใช้เทคนิคลับที่ช่วยชีวิตได้แต่ข้าก็สูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน สำรองพลังงานของร่างกายของเขาเหลืออยู่เพียง 20% เศษ สำรองพลังงานอื่นๆทั้งหมดหมดลงในระหว่างการต่อสู้และหลบหนีการสามารถหลบหนีได้นั้นถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอยู่แล้วตี้ชิงกล่าวตามสติปัญญา เมื่อเผชิญหน้ากับผู้นำกีบเท้าป่าหุ่นหยวนระดับสมบูรณ์แบบจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงปรมาจารย์แห่งห้องโถง3คนเท่านั้น ที่มีพละกำลังที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยตรง ผู้อาวุโสคนอื่นๆ ทั้งหมดต้องหลบหนีเมื่อเผชิญหน้ากับมัน และส่วนใหญ่ไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยซ้ำ หลัวเฟิงพยักหน้า ด้วยหัวใจอมตะที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายทะเลโลหิต อมตะ และพลังงานของเขาแข็งแกร่งเพียงพอ แต่การแลกเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยทำให้เขามีพลังงานสำรองมากกว่า20%เล็กน้อย ท่านพูดถูก การสามารถหลบหนีได้นั้นค่อนข้างดีอยู่แล้ว หลัวเฟิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ตอนนี้เราบินไปไหนกันมา ตี้ชิงมองไปยังภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ ภายนอก เราบินออกจากพื้นที่ล่าสัตว์ปกติไปแล้ว อีกไม่นานเราก็จะถึงเมืองอยู่หลาน หลัวเฟิงกล่าว การแสดงออกของตี้ชิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ท่านหลัวเฟิงเมื่อก่อนนี้ พวกเราออกจากเมืองอยู่หลาน พวกเราถูกติดตามตอนนั้น ท่านเป็นฝ่ายจัดการกับผู้ติดตาม ตอนนี้กลับมาที่เมืองอยู่หลานแล้ว สำนักมายาอาจซุ่มโจมตี หลัวเฟิงพยักหน้า ผู้อาวุโสเทียนเหอ ต้องการใช้เขาเพื่อออกแถลงการณ์จึงส่งมือสังหารมาด้วยตัวเอง เทียนเหอน่าจะมีเจตนาฆ่าที่แข็งแกร่งกว่านี้มาก ยิ่งเราเข้าใกล้เมืองอยู่หลานมากเท่าไร เราก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะถูกซุ่มโจมตีมากขึ้นเท่านั้น หลัวเฟิงพยักหน้า หากผู้อาวุโสเทียนเหอต้องการออกแถลงการณ์โดยใช้ค่า เขาสามารถทำได้เฉพาะนอกเมืองเท่านั้น ภายในเมือง การกระทำโดยทั่วไปคือการโจมตีแบบลอบเร้นด้วยเทคนิคลับ ไม่ทิ้งร่องรอย การต่อสู้โดยตรงหรือ เฉพาะนอกเมืองเท่านั้น เว้นแต่ว่าใครจะเตรียมตัดความสัมพันธ์กับห้องโถงผู้อาวุโสทั้งหมด ห้องโถงเก่าแก่ ปรมาจารย์ห้องโถง3คน และผู้เฒ่ากว่า300คน ซึ่งยังควบคุมการก่อตัวของเมืองทั้งหมดด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันแม้แต่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำระดับ super limit ก็ยังต้องเสียชีวิต กฎของเมืองเป็นรากฐานสำหรับปรมาจารย์ห้องโถง3คน และผู้เฒ่าเพื่อให้ได้รับประโยชน์มหาศาลอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ทำลายกฎเกณฑ์ ท่านหลัวเฟิงท่านวางแผนจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ตี้ชิงมองไปที่หลัวเฟิง แค่ต่อสู้กับพวกเขาอย่างเปิดเผย หลัวเฟิงยิ้มกว้าง เขาต้องการใช้ข้าเพื่อแสดงจุดยืน ข้าอาจใช้เขาเป็นบันไดในการไต่ขั้นก็ได้ การหาทรัพยากรไม่ได้มาจากการล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว เมื่อความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งแข็งแกร่ง เพียงพอเช่นเดียวกับผู้อาวุโสเหล่านั้น ความถี่ในการล่าของพวกเขาจะต่ำมาก วิธีหลักที่พวกเขาหาทรัพยากร คือจากผลประโยชน์ต่างๆ ที่ได้รับตามปกติภายในเมือง เมื่อความแข็งแกร่งของข้าเพียงพอ ทรัพยากรอันมากมายของเมืองอยู่หลาน แม้ว่าข้าจะกินเนื้อไม่ได้ ข้าก็ยังสามารถดื่มซุปได้ ในช่วงเริ่มต้นของการเติบโตคนคนหนึ่ง จำเป็นต้องหาวิธีรับทรัพยากรต่างๆ ความแข็งแกร่งปัจจุบันของข้าค่อนข้างด้อยกว่าสถานะสูงสุดของข้า หลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ร่างกายแห่งทะเลสีเลือดอมตะของเขา เมื่อพลังงานสำรองเพิ่มขึ้นความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่จำกัด 500 เท่าของพลังงานสำรองร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบเป็นสถานะสูงสุด แม้จะมีพลังงานสำรองมากมาย แต่การเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว คือพลังงานสำรอง ไม่มีการเพิ่มพลังระเบิด พลังงานสำรองร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ100 เท่า สามารถใช้พลังได้ประมาณ 50% ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ200 เท่า สามารถใช้พลังได้เกือบ 80% ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ300 เท่า สามารถใช้พลังได้ประมาณ 90% ยิ่งสูงขึ้นการเพิ่มพลังก็จะยิ่งน้อยลง500 เท่าสามารถใช้พลังได้ 100% ตอนนี้ข้าสามารถใช้พลังได้ 80% หลัวเฟิงคิด นั่นน่าจะเพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสเทียนเหอ ถ้าไม่ ข้ายังสามารถเรียกอวตารจากเมืองอยู่หลานมาที่นี่ได้อีก เขาฝึกฝนในดินแดนต้นกำเนิด และทุกครั้งที่เขามาที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสาย เขาก็จะนำพลังงานสำรองมาเพียงพอ เมื่อเวลาผ่านไปความเร็วที่อวตารต่างๆ ของหลัวเฟิงดูดซับพลังงานเพิ่มขึ้น เทียบได้กับจักรวาลขนาดเล็ก ไม่ไกลจากประตูเมืองด้านตะวันออกของเมืองอยู่หลาน มีการสร้างรูปแบบเงาลวงตาขนาดใหญ่แล้ว รอให้หลัวเฟิงเดินเข้าไปในกับดักอย่างอดทน หลัวเฟิงและตี้ชิงออกไปล่าพวกเขาควรจะกลับมาเร็วๆนี้ อวตารทั้งสามของจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกคิด จากนั้นก็แยกย้ายกันไป และใช้แผนผังการสร้างรูปแบบ เพื่อวางรูปแบบเงาลวงตา ครอบคลุมพื้นที่โดยรอบที่กว้างใหญ่เพียงพอ ผู้อาวุโสเทียนเหอเดิมทีส่งทีมบุกโจมตี4ทีมเพื่อจัดตั้งรูปแบบเงาลวงตาเพื่อปกป้องประตูเมืองทั้ง4แห่งจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกส่ายหัวเล็กน้อยใครจะไปคิดว่าเมื่อได้ยินว่าอวตารของข้าคนหนึ่งจะถูกบดขยี้ พวกเขากลับพบว่าอาจมีผู้อาวุโสคอยหนุนอยู่ข้างหลังหลัวเฟิงก็ได้ไม่มีใครต้องการปิดกั้นประตูเมืองอีกต่อไป สมาชิกทีมบุกโจมตีส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ทรงพลังแห่งโลกต้นกำเนิด แต่ละคนมีร่างกายที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว พวกเขาเข้าร่วมสำนักมายาเพื่อทรัพยากรไม่ใช่เพื่อความตาย เมื่อรู้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างผู้อาวุโสสองคนทีมบุกโจมตีทั้งสี่ทีมไม่ต้องการเสี่ยงผู้อาวุโสเทียนเหอไม่สามารถบังคับพวกเขาได้แม้ว่าปรมาจารย์ห้องโถงทั้งสามจะสั่งเป็นการส่วนตัว แต่ผู้ฝึกฝนในเมืองก็คงไม่สนใจภารกิจที่ฆ่าตัวตายเช่นนี้ ในท้ายที่สุดผู้อาวุโสเทียนเหอสามารถขอให้ผู้ทรงพลังแห่งโลกต้นกำเนิด4คนในสำนักมายาเพื่อจัดวางรูปแบบโดยใช้อวตารได้เท่านั้นจักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกเป็นหนึ่งในนั้น ผู้ทรงพลังแห่งโลกต้นกำเนิดเพียงแค่จัดวางรูปแบบโดยใช้อวตารตราบใดที่เงื่อนไขเหมาะสมพวกเขาก็ยังเต็มใจที่จะทำฮ่อ ถอนหายใจรูปแบบเงาหลอกลวงนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากและเนื่องจากอยู่ใกล้กับประตูเมืองค่อนข้างมากจึงได้ปิดกั้นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนอกประตูเมืองด้านตะวันออกจนหมดสิ้น หากต้องการเข้าไปยังประตูเมืองด้านตะวันออกจะต้องเข้าไปยังการก่อตัวเงามายานี้ หากเป็นผู้ฝึกฝนคนอื่นๆรูปแบบเงามายาจะไม่ขัดขวางพวกเขา รูปแบบเงามายาได้รับการรักษาไว้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น และในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เมื่อพิจารณาจากความถี่ในการล่าของทีมในเมืองอยู่หลานตั้งแต่จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกจัดรูปแบบ เขาก็ไม่ได้พบกับทีมล่าแม้แต่ทีมเดียว จักรพรรดิเทพเขี้ยวหมอกมองไปทางระยะไกลทันใดนั้นเอง เรือลำหนึ่งได้เข้ามาในระยะของรูปแบบเงามายาแล้วรูปแบบนั้นห่อหุ้มมันไว้และสัมผัสได้ถึงออร่าชีวิตที่คุ้นเคยทั้งสองทันทีเขี้ยวหมอกเจ้าอีกแล้วเหรอหลัวเฟิงบินออกจากเรือโลกใต้ดินที่ว่างเปล่า เขี้ยวหมอกมองไปที่หลัวเฟิงจากระยะไกล หลัวเฟิงปล่อยให้ผู้อาวุโสที่ปกป้องเจ้าเปิดเผยตัวเขาเองเร็วๆนี้ ผู้อาวุโสที่ปกป้องข้าเหรอ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเขาเข้าใจทันที ฝ่ายของสำนักมายาไม่เชื่อหลัวเฟิง ตี้ชิงสามารถไปถึงระดับผู้อาวุโสได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาคิดว่าเขาได้ร้องขอการสนับสนุนจากผู้อาวุโสที่ทรงพลัง หลัวเฟิงหัวเราะ ไม่มีผู้อาวุโสคนใดปกป้องข้ามีแต่ข้าที่ขยี้เจ้าด้วยกรงเล็บเดียว เขี้ยวหมอกตกตะลึง ข้าจะไม่สังหารเจ้าเช่นกันรีบส่งข่าวไปยังเทียนเหอซะให้เขามาที่นี่ หลัวเฟิงกล่าว ถ้าเขาไม่มา ข้าอาจจะเข้าไปในเมืองเอง เขี้ยวหมอกต้องการหยุดเขาหลัวเฟิง ตัดสินใจทันทีเขี้ยวหมอกผู้ทรงอิทธิพลของโลกนี้ คงเตรียมตัวที่จะตายโดยไม่ได้พกสมบัติล้ำค่าใดๆมา หลัวเฟิงไม่ต้องการเสียพลังงานในการจัดการกับเขี้ยวหมอกอย่างแน่นอน นี่เจ้ากำลังขอให้ผู้อาวุโสเทียนเหอมาเหรอ เขี้ยวหมอกมองไปที่หลัวเฟิง แล้วพยักหน้า โอเค ผู้อาวุโสเทียนเหอจะมาถึงเร็วๆนี้ ใกล้ประตูเมืองด้านตะวันออกในคฤหาสน์ถ้ำ ผู้อาวุโสเทียนเหออาศัยอยู่ที่นี่ สำหรับเขา หากผู้อาวุโสคนนั้นต้องการรักษาหน้า เขาจะต้องกลับมาทางประตูเมืองตะวันออกอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสเทียนเหอนั่งอยู่ที่นั่นอย่างสบายใจ แกะสลักอยู่ดีๆ เขาก็ได้รับข้อความจากเขี้ยวหมอก หลัวเฟิงผู้อาวุโสคนนั้นเหรอ แล้วเขาขอให้ข้าไปหางั้นเหรอ ผู้อาวุโสเทียนเหอรู้สึกทั้งขบขันและผิดหวัง ข้าคิดว่าเป็นผู้อาวุโสคนอื่น กลายเป็นว่าเป็นเพียงผู้อาวุโสที่เพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นเท่านั้น ผู้อาวุโสที่เพิ่งได้รับการเลื่อนขั้น เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับนี้ การสะสมที่อ่อนแอ ผู้อาวุโสเทียนเหอที่โหยหาจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เขาขยี้เขี้ยวหมอกภายในกรงเล็บเดียว ดูเหมือนว่าเขาจะมีสมบัติลับอันทรงพลังหรือเปล่านะ ช่างประเมินตัวเองสูงซะจริงๆ เพิ่งเป็นผู้อาวุโสแท้ๆได้สมบัติลับอันทรงพลังมา เขาคิดว่าจะท้าทายข้าได้เหรอ ผู้อาวุโสเทียนเหอลุกขึ้นยืน งั้นข้าจะใช้พลังของข้าครึ่งหนึ่ง และจัดการเขาให้สิ้นซาก ผู้อาวุโสเทียนเหอได้ออกจากคฤหาสน์ถ้ำไป ร่างของเขาก็พร่ามัว และเขาก็มาถึงณที่ประตูเมืองแล้ว โดยมองเห็นเงาของชายผมดำในค่ายเงามายา ที่อยู่ด้านนอกประตูเมืองจากระยะไกล ชายผมดำก็มองมาแต่ไกลเช่นกัน ผู้อาวุโสที่เพิ่งได้รับการเลื่อนขั้น ผู้อาวุโสเทียนเหอส่ายหัวเล็กน้อย